หัวนี่ สูง สอง สองร้อย เกือบสองร้อยเจ็ดสิบ
ตั้งพงนี่หว่าโอ้โห
ดู สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ วันนี้นะครับตามคำขอนะครับตามคำขอเลยนะครับ เอ่อ ความสูงนะครับความสูงของโอเล่นะครับ ก็ หลายปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้วัดขนาดนะครับ ความสูงนะ เอฟ ซี ตามคำขอนะครับ เอฟ ซี ขอมาอยากจะรู้ขนาด ความสูงว่า กี่เมตรนะครับ กี่เมตร อัปเดตครับอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะครับ เดี๋ยวจะวัดคร่าวๆก่อนนะครับ ให้เดาครับ <laughs> ให้เดานะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวัดเทียบกับสิบล้อนะครับสิบล้อของเรานะ
ด้วยเดาเนาะสามเครื่องเนาะสามเมตรนะ
ฮะ
สามเครื่อง
อะไรนะ
เดาว่าสูงสามเกรือบ
อะไรนะครับ
สูงสามเกรือบ
สะสามกรึบไปว่าอะไรครับ
สามเมตรครับ
สามเมตร
ครับ
กว่าจะได้แต่ละคำนะครับมุกของเรานี่มุกมุกเล่นกันสดๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปปัดไทยติ๊กแบบนี้ หัวใจอายห้องว่าโดยดง
ตามผมให้ยังไงอ่ะสามเครื่อง เฮ้ยมันเรียกว่าเกิน อะไรของมึงวะ
เออ ท่านผู้ชมครับ แล้วเราจะวัดให้มัน ยากทำไมครับผม เอาช้างมาเทียบก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับเร็วมา เร็วมาเร็วมาเร็วมามา หันมาหันมา เร็วมาเร็วมาหันมา มา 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 เย้ระยะไม่ได้กินด้วยนี่หรอ มาละ มา ชิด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  มามามา อ่ะชิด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 เอาชิดชิดไปเอา โอ้เล่นยัง เอาเอาเนี่ยเอาเอา เอา เอาเอาเอา เอา เอา เราจะวัดกันสดๆเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะขึ้นไปวัดกันนะครับ บางคนว่านะครับที่ขึ้นก็เมื่อคืนดูครับผมลีไล่นั่นเลยครับ บางคนว่า ถึงสามเมตรหรือเปล่า นะแต่ควานโนบอกสามเครือบนะครับผมสามเครือบของเราก็ เป็นภาษาของเขานะครับ บางคนก็ว่า สามเมตรกว่า นะ คนเขาอยากรู้นะครับทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่า พี่น้องควานช้างด้วยกันครับพี่น้องควานช้างเขาก็อยากรู้นะครับว่า โอเล่สูงเท่าไหร่เนี่ยมองเนี่ย ควานน้อยถามหน่อยครับ โอเล่สูงเท่าไหร่ครับ ผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่าผมวัดขนาด เมื่อตอนที่อยู่อยุธยาครับ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรคือความสูงของผมเองนะฮะ <laughs> แล้วงาเนี่ยผมก็วัดตั้งแต่ อยู่ที่อยุธยาครับนะเดี๋ยวเราจะวัดนะครับก็มีเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยครับเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์สีชมพูครับผมดู
ไม่ใช่เอฟเฟกต์แอบดู
โอ้แอบดู ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับควานโนบอกว่าแอบดู
โอเคเราสิมา เลยเนาะเมื่อเด็กนู้นเลย เออ เออเออ
มันก็เคยเท่ากันที่บ้า
เท่ากันป่ะอันนี้มันเอียงลงอยู่
ที่บอก
เอออันนี้ตรงไปเลยเสมอเลยเออ
นี่นะ
ถ้าลงล่างแล้วลงตามมาจอดสิ
นี่ดิ
อันนั้นสูงเออ
วัดมาแล้วเขาก็วัดหลังเนาะ
เออถ้าล้างก็อย่างนั้น
นี่มันบ่
เออ
เราจะมาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ นี่มึงกี่บ่
อืม เหรอเขาจับเหรอ
น้องนี่บอก น้องนี่นะ
เออ
นี่นี่
ข้างล่าง
ข้างล่างหู นี่
เออ
บอกที่นะ
เออ เอออันนี้ตรงอยู่นี่ตรงเลย
ที่นะ
เออ ขึ้นอีกขึ้นมาก็ได้
ขึ้นจะไปไหน
ลองเลย ตอนนั้นสูง
นี่
เออ
นี่
ลงอีกขึ้นมา เออเออทำหน่อย
นี่
ลงจะน้อยจะน้อย เออ เออนั่นแหละ
ตอนนี้กำลังวัดครับ
เออเนาะ
นี่นะ
เออ ในทอดได้ไหม
ก็ไม่ละห้าสิบ ให้เดาครับผม ให้เดาครับผม ว่าสูงเท่าไหร่ อ๋อ
อืม
บอ หัวนี่ สูง สอง สองร้อย เกือบสองร้อยเจ็ดสิบ ไหล สอง ประมาณสองแปด
หลังเสียบสาม
หลังก็สองเก้า เกือบสามครับ สองเก้าศูนย์ครับผม ปีนี้สองเก้าศูนย์นะครับไม่ถึงสามเมตรนะครับ เราเดาเอานะว่าสามเมตรใช่ไหมฮะ ปีนี้สองเก้าศูนย์นะ เออดูสูงมากเลยนะครับสองเก้าศูนย์นะ สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์พี่น้อง ระวังเด้อสองเก้าศูนย์ระวังไว้ให้ดี นะฮะตามขนาดเลยนะครับ นี่ตามคำขอที่ เอฟ ซี อยากรู้นะครับสองเก้าศูนย์นะฮะเราดูอย่างนี้ไม่ถึงสามเมตรนะครับว่าว่าสามเมตรนะไม่ถึงสามเมตรนะครับ
คนที่เลือกไปแล้วชนะ
เนี่ย ถึงไหม ฮะ ถึงไหม เลย
เลยวะ
เลยหลังไป ฮะ อ๋อนี่หนึ่งร้อยครับ เนี่ยครับนิ้วนิ้วนิ้วกลางของผมนะ เนี่ยนิ้วกลางของผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยหนึ่งร้อยครับ หนึ่งเมตรครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรตรงนี้ ถึงตรงนี้ของผมครับ ตรงนี้ครับถึงตรงนี้พอดี สรุปนะครับสรุปแล้วโอเล่สูง สองร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ สองเมตรเก้าสิบครับเลขสวยมากเลยครับผม อ่ะ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์เยอะๆเลยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ Ole Fc Thailand ครับผมมา มา เรีย มา สวัสดีครับแล้วครับผมสวัสดีครับ ครับ